ครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับนะ แขกรับเชิญ FC มากินข้าวด้วยครับ ชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อพี่พักครับ
พัก
พักผ่อนพัก
บอพักผ่อน
ครับผม
นี่ทำแกงอ่อมมาให้ซิมครับเฮ็ดแกงอ่อมมาให้ซิม เห็นว่าเบิ่งมาจาก YouTube โอ้น่ากินมากเลยมีผักซีด้วยนะ
ไปซื้อแมคโครเมื่อวาน
อันนี้ทำเองหรือเมียทำให้นี่
ทำเองครับเมียกับข้าวอีสานนี่ทำไม่เป็นผมมันดู YouTube แล้วก็ลองมาทำดู
แล้วกินไหมที่บ้านเขากินไหม
เขาไม่กิน
ไม่กินด้วย
คือเขาไม่กินเลย
<laughs> ทีหลังอยากกินก็มานี่ได้นะ
ทำ ทำเอามา
อยากกินเมนูอะไร
แจมดู
อยากกินเมนูอะไรก็มาที่นี่ได้เดี๋ยวผมทำให้กิน สีสันน่ากิน
รสชาติไม่รู้ว่า เขากินในรสไหนแต่ว่า
<laughs> หมดเยอะ หมด เดี๋ยวชิมก่อน ชิมแกงอ่อมกันครับ ตักเลยนะ ใส่ปลาร้าไหมนะ
ใส่ครับ ปลาร้าขวด
<laughs> อ่า อืม อะไร
ไม่รู้ว่าเขากินแบบรสชาติแบบนี้ไหมพี่
ผ่าน อืม
ผม ไม่รู้ทำไม่
ผ่าน
ลองทำดูตาม YouTube ที่เขาส่งมา
มื้อนี้ก็มีเสือร้องไห้ครับนี่ เสือร้องไห้แล้วก็มีตับซอยจุ ให้พี่เขาลองกินดูสักครั้งหนึ่งว่ามันเป็นไง บอกเขาไม่เคยกินเลย มันต้องลองครับ โอ้มีแกะ ไม่ค่อยเข้า เอาแรกเอาตับก่อน โอ้มีเนี่ย อ่ะ จับเลย <laughs> มันต้องลอง นี่น้ำจิ้มใส่ขี้เพี้ยมันขมไม่เยอะขมนิดๆ อืม เอาเลย เอาเหล้าไหม
ลอง ลองดูนะครับผม
เอาเหล้าไหม
เหล้า
เป๊กๆไหม
เหล้านี้ไม่เดี๋ยวอะไรบ้าง
ทุกอย่างมันมีครั้งแรกหมดนั่นแหละลองกินเองเคยกินนี่ไอ้มะระขี้นกไหม เป็นไง
อืม
เป็นไงเรา
พอจะกินได้
<laughs>
แต่ว่า น่าจะชิ้นเดียวพอ
แต่ตับมันจะคาวหน่อยถ้าคนไม่เคยกินนะแต่ถ้าเป็นเนื้อนี่มันเนื้อไม่คาว
ไม่เคยกินผมไม่เคยกินเลย
ลองดูเนื้อ เดี๋ยวผมไปทำนั่นทำแบบสุกให้ เนี่ยไปดาดกระทะ เหมือนที่ผมเคยทำนั่นแหละแต่มันต้อง เอาดิบสักหน่อยกัน โอ้มีดไม่เข้า
แต่มันไม่ได้คาวเหมือนที่คิดอะผมว่า
มันไม่เข้าหรอก ไอ้เนี่ยตรงนี้มันเป็นแป้งมันจะมันเคี้ยวยากหน่อยนะ ลองเอาเนื้อล้วนๆก่อน
พี่เอาบางๆก็ได้พี่
นะ
บางๆนะผมไม่กล้า
<laughs>
แล้วเหมือนหมูอะพี่ก็ไม่กินอะ
หมูเขาไม่นิยมกินดิบครับ กินนะทำกินก็กินได้อยู่เอามาลาบมาก้อยผมก็เคยเอามาก้อยมาลาบอยู่แต่ว่ามัน กินแบบมันไม่เท่าไหร่
มันคาวมันคาวกว่า
เพราะว่ามันคาวตับยิ่งตับหมูนี่ยิ่งคาวเลยกินไม่ได้ คาว ลองดู
เร็วเหมือนแต่ว่าควายเขากินนะภาคเหนือผมเอง
ครับ ควายมันแพงเขาไม่ค่อยนิยมมาฆ่ากินเลยควายตัวหนึ่งโอ้
อ๋อ
สองเท่าของวัวมั้ง
ราคา ราคามันสูง
ครับ เอาเนาะ ไม่คาวไม่คาว
เอาครับผมลองเลยนะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครั้งแรก ข้าวเหนียวก็มีเอาข้าวด้วยก็ได้ ปั่นเลย
เอา
เอาเลยไม่กินไม่กิน
มันไม่ใช่คาวนะ
ลองนี่ยัง อะไรขี้นก เออ
ขมขมไปอีกอะ
ไม่ขม ขมนิดเดียว ลองลูกอ่อนๆ กินนี่แล้วก็กินนั่นตาม มันจะได้ไม่ขม
อืม
เอา ลอง
เคี้ยวไม่ได้
<laughs>
อันนี้
นี่แหละ เขาถึงเรียกว่าเสือร้องไห้ครับ
มันเป็นวัฒนธรรมการกินนะแล้วก็ความชอบด้วย
อืม
ผมเคยไปบ้านน้าอยู่สารคามมัน แต่ว่าเมื่อตอนผมไปเขากินสุกตอนนั้น
อืม
แต่ว่าผักเขากินเยอะ อันนี้ดีกว่า
<laughs> มันกินไปเรื่อยเดี๋ยวผมไปทำสุกให้นะเดี๋ยวนะ มา เอาแบบดาดกระทะมาแล้วทีนี้ นี่ บอกเลยว่าสุดยอดมากตัวนี้ เมนูนำเสนอเลย โอ้ยร้อน เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ โอ้มีดเมื่อกี้ไม่เข้าเลยเอาลองดู ลองดูกัน แต่มันเหนียวเลยนะ
เหนียวกว่าพี่
เหนียวกว่า
อืม
แต่มันหอมนะ
หอมเลยเหนียว ได้เลยพี่ไม่ต้องหั่นเยอะ
นี่ถ้าว่าไปสายนิดนึงนี่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวร้องไห้นี่หมดแล้ว
แต่ถ้าจองไว้ก็
ครับจะจองไว้แกไว้ให้นะ กินข้าวด้วยนะ เป็นไงพอสุกแล้วเป็นไง
มันหอม แต่มันเหนียว
แต่มันเหนียวนะ
เคี้ยวนาน เคี้ยวนาน
<laughs> มันยังไม่ชินนะ ผมนี่ชินแล้ว เคี้ยว 2-3 คำกลืนแล้วผม เดี๋ยวปลาไหล3ตัวมากินด้วยไหม
อืม
เอาไม่ปลาไหล
ปลาไหลก็ไม่ใช่ค่อยกินนี่ผม
<laughs> ว่าจะต้มเป็ดยังไม่ถึงเลิกงามยามดีเลย รอเลิกกัน อะไรเคี้ยวช้าอย่างชิ้นเดียวเอง
มันไม่ขาด
โอ้ย
มันไม่ขาดยังไม่ออก
กินคนเดียวจะหมดเคียงแล้วนี่ชิ้นเดียวยังเคี้ยวไม่หมดเลย <laughs> นี่ไม่เหนียวเหรอ
ส่วนใหญ่เนื้อนั่นเขาจะเอาเนื้อส่วนไหนอะพี่กิน
มันได้ทุกที่ทุกส่วนเลยเนี่ย
แต่นี่มันเพราะว่า
เนื้อน่องลายอะเนื้อน่องลายก็ อร่อยเหมือนกันแต่เหนียว เนื้อน่องลาย
เหนียวกว่าเนาะ
ตรงน่องมัน เหนียวกว่านี้อ่ะ
อืม
ถ้าเนื้อสวยก็ต้องเนื้อตรงสัน เนื้อสันเนี่ยมาลาบ ก้อย ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเสือร้องไห้นี่แหละ
แล้วก็ อะไรนะ ก้อยกับซกเล็กมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะผมว่านะ <laughs> อยู่ที่ว่าคนเรียก
อืม ยังไม่ขาด
แต่ตามความคิดของผมว่าก้อยนี่มันจะใส่เลือดน้อยหน่อยแต่ซกเล็กนี่คือให้มีน้ำมีเลือดเยอะหน่อยนะ ตามความคิดของผม
อืม
ผมต้องชิ้นใหญ่ๆของผม
เอาเลยพี่เอาเลยผม ไม่ขาดเคี้ยวไม่ขาดพี่อะ
ชิ้นเล็กไม่สะใจต้องชิ้นใหญ่ๆ ผมลืมตับเลยนะ
ตับมันจะนุ่มกว่า
แต่มันจะคาวกว่า
แต่เขา มันปกติที่ซื้อมานี่กินหมดไหมกันนะ
ไม่หมดหรอกเราซื้อมา 100ก็ไม่หมด อันนี้ซื้อมา เกือบโลนี้ ปกติมันซื้อมา100นี่
แต่ลูกค้าประจำเลยนะพี่นะแต่ว่า
<laughs> ครับ บางที ไปไม่ทันตลาดนัดก็ไปเอาที่บ้านแก
อืม อืมถ้าพี่ย่ำขาดอะผมย่ำไม่ขาดอะ
<laughs> ผมก็ไม่ใช่เคี้ยวจนละเอียดนี่ผมเคี้ยวเคี้ยวผมเคี้ยวเคี้ยวหน่อยก็กลืนละ
อืม
กินครับกินให้อิ่มเลย แต่เนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไอเสือร้องไห้มัน มีแต่มัน
ฝั่งไหนที่อร่อยอ่ะฝั่งนิ่มหรือว่าฝั่งแข็ง
แข็งวะ
อืม
ถ้าฝั่งนิ่มๆนะมันจะเป็นแบบนี้ เอามากินมันจะเคี้ยวยากหน่อย
อืมอืม ไม่ขาด
ถ้าฝั่งแข็งๆเนี่ยเรามากินมันจะเคี้ยวกึดๆเลย
ไม่ขาดไม่ขาด เหมือน FC แถวบ้านเรามีเยอะไหมพี่ FC พี่แถวบ้านเราแถวทุ่งสงนะ
ก็เยอะอยู่ครับ วันนั้นขี่รถเองคันนี่แหละไป จอดอยู่ข้างทางใครทักนะ พี่ไหมล่ะ มากับเมีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
จอด
ผมไม่ได้เจอพี่เลยกลางทางตอนนี้
ผมจอดคุยโทรศัพท์อยู่ มาบีบแต่ปิ๊ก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 ข้างหลังผม
อืม
สักพัก มองหน้าแล้วมันบอกอ๋อไม่ใช่ครับขอโทษเลย <laughs> เออ แล้วก็ผมก็ขี่ไปเรื่อยมันมาบีบแต่ปิ๊กปิ๊กปิ๊กข้างหลังอีก อันนี้ลูกพระเจ้าตากใช่ไหม <laughs> ไปตั้งไกลแล้วเพิ่งนึกได้ เลยบอกครับ
จำได้
อืม
อืม
อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่เข้า
นึกว่ามันซื้อที่นี่หรือว่าเขาเอามาจากที่บ้าน
ซื้อครับซื้อที่นี่
ที่บ้านเขาทำนาไหมของพี่
ทำ กับข้าวที่นี่กับข้าวที่บ้านนี่ไม่เหมือนกันนะข้าวที่บ้านมันเป็นข้าวใหม่จะหอมมากเลย เราเอามานึ่ง กินมันจะคล้ายๆกลิ่นใบเตยอ่ะ
อ๋อ
มีกลิ่นใบเตยเลย
แต่มันพันธุ์เดียวกันไหมอะหรือว่ามันวิธีการปลูก
คนละพันธุ์มันข้าวใหม่ได้ละ
มีช่วงนี้ที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จนะ
อืมใช่ครับ ข้าวใหม่มันจะมีความหอมไหมเอามานึ่ง
อืม
แต่แพงมากเลยข้าวเหนียวซื้อที่นี่โลละ45 บาท
40ใช่ใช่
50 บาทก็ยังมีอย่างเดียว
เอาเลยที่นู่นอ่ะ
พอมันไปซื้อที่นู่นมันซื้อโลไม่กี่บาทเองนี่มักจะมาขายแพงด้วย เหมือนหน่อไม้ดองนะ หน่อไม้ดองไปซื้อที่นู่นโล2 บาทใช่ไหม
ฮะ
โล2 บาทมันไปซื้อที่นู่น
คือซื้อก่อนมาดองหรือว่า
ซื้อไอ้
ดองมาแล้ว
อันที่เขาสับสับเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ดองไง
โล2 บาท
เออแล้วมันมาขายที่นี่โลเท่าไหร่
โอ้
ไม่รู้นะว่าโลเท่าไหร่ดิแต่ว่าถ้า
แต่มันคนละพันกันหน่อไม้
เออเหมือนกันนี่แหละ
หน่อไม้ไปตรง
อืม เขาก็หน่อไผ่ ไผ่แบบนี้มาทำ สับเราสับสับสับเสร็จแล้วใส่ถุงชั่งกิโลขายโล2
อืม
บาทนี่ถือว่าแพงนะบางทีโลบาท 50
โลสอง มันเยอะกว่าจะได้โลนะ
เออโอ้บางทีก็ได้เป็น100 โลก็มีบางคน
แต่ก็ว่าหน่อไม้ป่าไหมอะแถวนั้น
อืมหน่อไม้ป่ามันเยอะ บางทีเอารถไปจอดไว้ตีนเขาใช่ไหมแล้วก็ เอาขึ้นไปหาหน่อไม้ลงมาใส่รถแล้วก็มาสับสับที่บ้าน แล้วก็ไปขาย
อืม
เออพวกไปรับมาซื้อมาแล้วมาดองขายต่อทีนี้
ที่เขาใส่ขวดไหมอ่ะ
อ่า ที่ใส่ปิ๊บนะครับ
อืม ใส่ปิ๊บใส่ขวด
นี่พี่สาวส่งไอ้นั่นมาให้จากชัยภูมินั่นเอสะเดากินเป็นไหมสะเดา
กินเป็นแต่แบบลวก
อ่า
แบบสดอะมันขม
เออ ผมได้หมดเลยครับ
อืมแล้วมันเหมือนกันเหมือนกับเราที่นี่กัน
หึ
เหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนกันแต่ที่นี่ไม่มีไง
อ่าใช่ที่นี่มันหายากกว่า
เออ
ก็จะกินยอดเทียม
ได้ค่าเสี่ยงภัย ค่า แต่มันก็ไม่คุ้มหรอก กับอิสระของเรา
อ๋อก็คือที่นู่นมันจะต้องอยู่ในกรอบเยอะ
ใช่ ไปไหนมาไหนไม่ได้มีเงินก็ใช้ไม่ได้
คนเดียว อ๋อ
<laughs> บางทีเราไปลาดตระเวนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าระเบิดมันจะฝังไว้ตรงไหนใช่ไหม
อืม
มัน
เดี๋ยวก็
ทุกที่มันอันตรายหมดอ่ะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านหรือโจรอยู่ได้ด้วยอยู่ด้วยกัน
เออ เออเส้นทางที่เราไปมันก็มีถังขยะมั่งมีรถมอเตอร์ไซค์จอดข้างทางมีปิกอัพจอดข้างทางมั่งเราก็ไม่รู้ว่าเรามันเอาระเบิดไปซ่อนไว้ตรงไหนมั่งเราก็ไม่รู้กัน เนี่ยมันก็ทุกที่มันก็อันตรายหมดนั่นแหละ
อืม เสี่ยงอะนะ
อืมเสี่ยงแต่บางคนก็ ไป
ไป
ด้วยความจำเป็น
อ่าใช่มันไปตามคำสั่ง
บางคนก็ไปหาเงินหาทองเออ ผมก็ไปอยู่มา6 ปี <laughs> 6 ปีมันก็ไม่ได้อะไรมันเป็นได้ประสบการณ์ได้นั่นนะ
6 ปีนะ นึกว่าขั้นอะไรขึ้นเร็วไหม
ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวนะ
ก็ได้เบี้ยเลี้ยงได้เสียงไพ่เพื่อมาเฉย ได้เบี้ยเลี้ยงได้เสียงไพ่มากลับมา นานๆเรา กลับมาพักทีมันก็ใช้หมดแล้ว
อืม อยู่นู่นไม่ได้ใช้อ่ะ
<laughs> พออยู่นู่นมันไม่ได้ใช้กันไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรพอนานๆ เดือนครึ่งนี่กลับมาที มันก็ใช้เงินอย่างเดียวใช้เงินอย่างเดียว
ซื้อสิ่งที่อยากได้
ครับเที่ยวอย่างเดียว
ไป อืม
เบี้ยเลี้ยงแค่เสียงไฟก็หมดแล้วพอกลับไปทำงานใหม่ก็นั่นแหละมัน
มันก็เครียดอะผมว่าเครียดไหม
ก็เครียดเครียดก็เครียดเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามัน เราก็ต้อง
ทำตามหน้าที่
หน้าที่ของเรา
แล้วพี่กี่ปีแล้วนี่เป็นทหารมา
สิบ15 ปี16 ปีแล้วนะ
ก็คือเลือกมาหรือว่าสอบแล้วก็ สอบต่อมา
สอบแต่ก่อนมันเป็นพลทหารไง
อืมติดทหารตามหมายเกณฑ์
เป็นพลทหาร แล้วก็ เขาเปิดสอบนักเรียนนายสิบก็ได้เป็นพลทหารอยู่4 เดือน4 เดือน5 เดือนก็เปิดสอบก็สอบได้ก็เลยมาเป็นนายสิบเลย
ก็คือบรรจุที่บ้านก่อนหรือว่ามาอยู่ที่นี่อ่ะ
อยู่ที่นี่เรียนอยู่ ประจวบ เรียนอยู่ประจวบ ปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อที่สระบุรีอีก8 เดือน แล้วก็มาประจำอยู่นี่
มันค่ายแถวนู้นเลือกลงไม่ได้หรือว่ายังไงหรือว่าตำแหน่งไม่ว่าง
ได้แต่ว่าเราเรียนไม่เก่ง
อ๋
<laughs> เออเขาจะเออ
อ เขาเลือกตามเกรดก่อนใช่ไหมที่ว่าสามารถเลือกลง
เออ ใช่คนเรียนเก่งก่อนก็เลือกก่อนนี่
อืม
แต่ว่าอีสานมันไม่มีนะเขาไม่เปิดช่วงมันอยู่
ไม่ ไม่มีค่ายเหรอ
อืม มีค่ายแต่มันเขาไม่เปิดตำแหน่งเขาไม่เปิดไง เขาเปิดอยู่แถวสระบุรีแถวกรุงเทพ
มันมีลพบุรีผมเป็นหลายหลายหลายค่ายหลายอยู่เหมือนกัน
อืม แต่มันก็จำกัดได้แหละเพราะเราไม่ใช่ทหารราบมันทหารราบมันมีทุกที่ทุกจังหวัดนั่นแหละแต่ว่าเราทหารมามันไม่ได้มีทุกจังหวัด
อ๋อ อ่านมาน้อยกว่า
ครับ อย่างกระบี่ตรังนครเอ้ยพัทลุงนี่จะไม่มีทหารม้าไงทหารม้าของภาคใต้นี่ก็มีแต่ นครกับอะไรนะที่เปิดใหม่อยู่ค่ายนะ ลพบุรีราเมศนะ อยู่เออจะนะหรือเทพาเทพานั่นแหละเปิดใหม่
อืม
ทหารม้าภาคใต้มีสองที่มีเทพากับที่นคร
อืม อ่ามา
อืม
อิ่มแล้วพี่
อิ่มแล้วนะ กินไม่ได้ก็เยอะได้เนื้อนี่มัน นั่นกินอีกทีนู่นก็ตอนเย็นนู่นแหละทีนี้
แต่ว่าเก็บไว้ได้นะ
อ่า โอเค
อันนี้ต้องอุ่นนะพี่
ครับ ก็ต้องจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอะไรอยากกินอะไรก็มาได้นะ โทรมาได้ เมนูอีสานเดี๋ยวทำให้กินก็ได้ <laughs> แกงหน่อไม้
ผมดูดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วก็กดไลค์ดีกว่า
<laughs> อันก่อนเนี่ยแกงเห็ดพอทั้งหม้อนึงหม้อใหญ่ๆนะ ถ้ากิน
เออ ผม
แกงกินไม่ถึงถ้วยนี้ใส่ถ้วยนี้ไม่ถึง เหลือก็ไปแจกข้างบ้านหมด
ผมเคยสั่งมาข้างในสีดำก็เลยไม่ค่อยประทับใจ
อืม อันนี้มันเขาทำเป็นนั่นผลิตภัณฑ์มันส่งขาย
แต่ข้างในเป็นสีขาวเลยพี่
เออ มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็โอเคอยู่มันกินแล้วก็สั่งมาหลายทีแล้ว
สองก็เป็น250ใช่ไหม
250รวมค่าส่งก็300มันก็โอเคอยู่
ลองในน้ำเกลือ
แพงละเห็ดเนี้ย
มันเนี่ยธรรมชาติอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่เพาะได้ใช่ไหม
เออก็มาธรรมชาติ